ครับวันนี้พาเพื่อนๆมา Apple Store ที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะจ๊ะ โอ้โห เข้าแถวกันเลยทีเดียว <laughs> นะ เดี๋ยวเราเข้าแถวแล้วก็ ลงทะเบียนกันนิดนึงนะก่อนเข้าไป นะครับ เข้าไปดูภายในกันนิดนึงนะ คนล้นหลามสุด <laughs> เดี๋ยวไปดูข้างในกันนิดนึงว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ข้างในก็มีเครื่องให้ดูทุก section เลยนะครับ ทั้งตัว iPhone แล้วก็ MacBook iPad นะครับ บรรยากาศในร้านก็ตอนนี้ก็คือเขาจะเว้นระยะห่างกันนิดนึง นะครับบรรยากาศก็ตอนเช้าก็คนมากันเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้จะว่าบ้านนอกก็ได้นะ แต่แบบร้านเปลี่ยนหมดเลยอันเนี้ย <laughs> จำอะไรไม่ได้เลยครับ True Sphere โอ้โห น่านั่งมากเลยครับ จำอะไรไม่ได้เลยครับโซนนี้ นะครับ แต่ว่าไอ้ หลักๆเขาก็ยังอยู่นะ พวก Power Buy อะนะครับ พรุ่งนี้ก็มีงาน โครงการหลวง นะครับ วันที่6นี่มีเขา เนี่ยเปลี่ยนหมดเลยนะ จำไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโซน ด้านหลังหน่อยครับ หากาแฟกินดีกว่านะ นี่ไปเจอตัวนี้เว้ย 50 50 สวยดีนะเนี่ย กล้องชัดด้วย โอ้โหสวยดีอะ X50 นะไม่รู้ราคาติดโปรเปล่าอ๋อเครื่องเปล่า 12,000 นะ อันนี้ก็งานพรุ่งนี้นะโครงการหลวง 51 51 สุดท้ายครับก็มาอยู่ที่ Starbucks มาปิดคลิปที่ Starbucks นะ อันนี้ก็เป็น Starbucks ที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เดี๋ยวคงกลับแล้วนะครับ มาดูบรรยากาศเฉยๆไม่ได้มาซื้ออะไรเพราะว่า iPhone 12 ยังไม่ออกนะ เราก็มาดูบรรยากาศเฉยๆกันนะ